โอเคครับผม เทสลูก หัวโดม 18.13 ซ็อกเกอร์ กับลำท่านสารักสารักครับผม เดี๋ยวดูกัน กลุ่มจะดีหรือเปล่า เฮ้ขาสายสั่นติ๊ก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 เลยครับผม โอเคไม่เป็นไร จำลูกข้างล่างไว้นะครับผม ลมแรงครับผม แป๊บนึงเนาะ ลมแรง เดี๋ยวดูครับผมมันจะ test กี่เมตร ลองที่ scope cam ใหม่ด้วย ไม่นิ่งครับผมไม่นิ่งไม่นิ่ง โอเค เป็นไร เห็นหรือเปล่า โอเค ช้าหน่อยนะครับผม สโคปแคมใหม่ชัดเจ๋วเลยเนาะ โอ้เข้ามาอย่างนี้ ยอดครับผม หลุดลูกเดียว หลุดลูกนี้ครับผม อู้ ซ้อนสามครับผม ซ้อนสามซ้อนสาม อีกสักเม็ดหนึ่งครับผม เดี๋ยวผมให้ดูผมเทสกี่เม็ด จำไว้นะครับขอบหญ้าเนาะสุดป่าอ้อยเอ้ยสุดป่าข้าวโพดนะครับผม ดูวัดให้ดู โอเค เดี๋ยว วัดให้ดูครับผม เดี๋ยวเราแกะก่อนเนาะ โอเค อ้าวแสงเยอะ นี่ครับผมเทสกับเจ้าตัวนี้ กับลูกเมื่อกี้ผมใช้ลูกหัวโดมเนาะนี่ หัวโดมซ็อกเกอร์ครับผมแกส่งมาให้เยอะเลยครับผม นี่อันนี้ผมมาเปลี่ยนที่ สะท้อนใหม่ ดูเป้ากันดีกว่า กี่เมตรครับผม เดี๋ยว ชัดไหมอ่ะ มือผมสั่น อ่ะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าไปวัดจากตรงนู้นมาแล้วกัน ไปดูเป้าก่อนครับผม มือผม ตรงนี้มันสั่นเนาะ เป็นหัวโดม 18.13 นะครับผม ลูกวิ่งที่820 ต้นๆเนาะประมาณนี้ เฮ้ยไหนครับผม กี่นาทีแล้ว4 นาทีแล้ว วิ่ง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 เดี๋ยวมันจะยาวเกินครับผม โอเค นี่ครับผมกลุ่มมัน นี่กลุ่มครับผมนี่ จมได้ครับตรงนี้ซ้อน3 3 4 5อันนี้หลุดมาเม็ดหนึ่งอันนี้เม็ดเก่า อันนี้ <laughs> เดี๋ยวผมตั้งกล้อง โอเค ระยะก็เนี่ยนะครับผม ประมาณนี้ มาจากศาลาเลยง่ายดี ไหนอะกล้องไม่ค่อยจะเห็นเลย ประมาณ75 เมตรมั้ย73 เมตร71 73 เมตร แต่ผมมาวัดครั้งแรกมัน75นะ โอเคประมาณ70 เมตรครับผม ประมาณ70 เมตรเนาะ โอเค70 เมตร นี่ครับผม70 เมตรประมาณนี้ นี่ครับผมหลุดมาเม็ดหนึ่งเม็ดนี้ หลุดมาเม็ดนี้ครับผมถือว่าเม็ดนี้ยิงไปแล้วเนาะ โอเคครับผม70 เมตรนี้ก็ โอ้ ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับผม โอเคครับผม